คนไข้ทุกคนที่สงสัยว่าตัวเองมีภาวะเสื่อมสมรรถภาพหรือเปล่า ถ้าสงสัยเนี่ยแนะนำให้ไปพบแพทย์ระบบปัสสาวะหรือแพทย์ทางด้านสุขภาพเพศชาย คุณหมอก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกาย มีแบบสอบถามคุณเข้าข่ายหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าทำแบบสอบถามแล้วเนี่ยมีคันเข้าข่าย ก็จะมีการตรวจเลือดดูระดับฮอร์โมนเพศชายต่อไป เจาะเลือดโดยเฉพาะช่วงเช้า เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้า ง่ายๆก็ เจ็ดสิบเอ็ด เซเว่นอีเลฟเว่น ก็ได้ การตรวจเลือดเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะนัดคนไข้มาเจาะเลือดช่วงเช้าเป็นหลัก เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้า เพื่อดูระดับฮอร์โมนเพศชาย ทำไมถึงต้องตรวจช่วงเช้า เพราะว่าระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเราจะมีการหลั่งมากที่สุดในช่วงเวลาดังกล่าว หรือเวลาตอนเช้ามากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาตรวจช่วงนั้นออกมาเนี่ยระดับเลือดมันจะแม่นยำที่สุดในการวินิจฉัยว่าคุณเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่าปัจจุบันแบบสอบถามที่เกี่ยวกับภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศชายเนี่ยสามารถทำด้วยตัวเองได้เลย ท่านแค่ตอบใช่หรือไม่ใช่ตามคำถามที่บอกมาก็สามารถประเมินได้เบื้องต้นและว่าท่านเข้าข่ายภาวะนี้หรือเปล่า ทั้งหมดจริงๆมี สิบ ข้อ หลักๆเนี่ยที่เราสนใจจะเป็น สอง ข้อ อย่างเช่นคำถามว่าท่านมีปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศหรือเปล่า คำตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือ ความรู้สึกของอวัยวะเพศมีความลดลงหรือเปล่า ถ้ามีทั้งสองข้อนี้แสดงว่าท่านเข้าข่ายที่จะมีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ข้ออื่นอีก แปด ข้อเนี่ยเป็นตัวประกอบเสริม ซึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่น ท่านมีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายหมดเรี่ยวแรงไหม หรือพละกำลังท่านดูลดลงหรือเปล่า คำถามอีก แปด ข้อเนี่ยจะวินิจฉัยได้เนี่ยเราจะเอาประมาณ สาม ข้อขึ้นไป ถ้าท่านตอบว่าใช่ก็อาจจะเข้าข่ายว่ามีภาวะปัญหาเรื่องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศส่วนใหญ่หลักๆที่ใช้กันในปัจจุบันเรื่องยาเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายทดแทนก็จะมียาทา มันจะเป็นลักษณะเจลทา ซึ่งทาที่ผิวหนัง ข้อดีของมันก็คือว่าลักษณะที่เขาผลิตมาเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติเหมือนฮอร์โมนเพศชายปกติ การดูดซึมจะดูดซึมเร็วมาก ทาแป๊บเดียวก็จะดูดซึมที่ผิวหนังได้เลย ข้อดีคือคนไข้สามารถใช้ด้วยตัวเองทุกวันได้เลยที่บ้าน โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามาโรงพยาบาลบ่อยๆ ส่วนยาฉีดอีกแบบนึงก็จะเป็นการฉีดเข้ากล้าม คนไข้อาจจะมีการเจ็บหลังจากฉีดเข้ากล้ามได้ ก็จะมีการฉีดทุกสามเดือนและต้องติดตาม ส่วนข้อเสียของยาฉีดที่เจอได้บ่อยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเพศชายที่ให้ไปตอนแรกแล้วอาจจะขึ้นสูงมาก ทำให้คนไข้เนี่ยมีผลข้างเคียงเช่นมีอาการพวกร้อนวูบวาบจากฮอร์โมนเพศชายที่พุ่งสูงขึ้น ส่วนแบบทาเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานี้เลย ช่วงนี้ที่เราอยู่ในระยะที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วแพทย์เนี่ยไม่ได้อยากให้คนไข้มาโรงพยาบาลบ่อยๆ หรือมาสัมผัสปะปนกับคนไข้คนอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทายาหรือการใช้ยาที่บ้านเนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนไข้มากกว่าในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากท่านอื่น ไม่ต้องมาฉีดยาที่โรงพยาบาล แล้วก็เสี่ยงในการติดโรคกันในโรงพยาบาลร่วมด้วย อย่างที่เรารู้กันก็คือว่าในช่วงภาวะระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยครับ เรารู้อยู่แล้วว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยน่าจะมีผล โดยตรงทั้งทางตรงทางอ้อมกับภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีเพศชายหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ไม่ต้องอายครับ ถ้าท่านสงสัยหรือมีอาการเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ยท่านสามารถหาแบบสอบถามที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ สามารถประเมินด้วยตัวเองเบื้องต้นก่อน ถ้ามันเข้าข่ายว่าท่านเป็นภาวะนี้เนี่ยท่านสามารถไปปรึกษาแพทย์ที่ท่านสะดวก เป็นแพทย์ระบบปัสสาวะหรือระบบสุขภาพเพศชายได้ ที่โรงพยาบาลที่ใกล้ๆก็ได้ เพื่อคุยกับคุณหมอเขาแล้วก็ให้คุณหมอเขาคุยประวัติ และสามารถตรวจฮอร์โมนเพศชาย ต่อได้ว่าท่านเข้าข่ายไหม และสามารถรักษาได้ เพราะว่าโรคทั้งสองโรคเนี่ยทั้งโควิด สิบเก้า แล้วก็ภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเรารักษาได้